ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดอร่อยวันนี้ เราจะมาชวนทำซาลาเปาฟักทองไส้สังขยาใบเตยกันค่ะ เรามาทำไส้สังขยาใบเตยกันก่อนเลย โดยผสมกะทิผง กับน้ำใบเตยคั้นเข้มข้น น้ำตาลทราย แป้งสาลีทำเค้ก ไข่ไก่ และแป้งข้าวโพด คนผสมให้เข้ากันในหม้อตุ๋น นำขึ้นตั้งไฟ คนผสมจนส่วนผสมสุกข้น เติมสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล เนยสดชนิดเค็ม คนผสมให้เข้ากันค่ะ เทลงในภาชนะ ปิดหน้าด้วยแผ่นพลาสติก เตรียมไว้นะคะ เราก็มาทำแป้งซาลาเปากันต่อเลย โดยเทแป้งสาลีชนิดพิเศษกับน้ำตาลทราย ผงฟู ยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังจืด และเกลือป่น ลงในโถผสม ใช้พายยางเคล้าผสมให้เข้ากัน เติมเนื้อฟักทองบด น้ำ และสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ ตีผสมด้วยหัวตีรูปตะขอ พอเข้ากันใส่เนยขาว ตีผสมนานประมาณ 10 นาที หรือจนเนื้อเนียนค่ะ จากนั้นตัดก้อนแป้งน้ำหนักก้อนละ 50 กรัม คลึงให้กลมค่ะ รีดแป้งออกเป็นแผ่นกลม ริมบาง กลางหนา ตักไส้สังขยาใบเตยใส่ ห่อให้เป็นทรงกลม จับจีบให้สวยงาม วางบนกระดาษรองซาลาเปา เรียงลงในลังถึง นึ่งใช้ไฟแรงนาน 10 นาที หรือจนกระทั่งสุกก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมนูของเราวันนี้ซาลาเปาฟักทองไส้สังขยาใบเตย